เทพประทานพร
โอ้โห
แต่ถ้าความสดต้องพบไปกับ
แม่ป้อม
กิ่งไผ่หรือกิ่งซานจากจังหวัดน่าน
ถือว่าเป็นหนุ่มหน้ามนคนครับอายุน้อยๆเยาวชน
บอกว่าแม่นี่ถือมวยเจ็ดสี
ถ้าเป็นมวยก็ศึกอัศวินดำครับไอ้ซาดิส
ไม่ใช่เนี่ยต้องเจ็ดสีเจ็ดสี
เจ็ดสี
ระหว่างกิ่งซานกับโบวี่
โอ้โห
โบวี่ฝั่งกันนี้ไอ้หนุ่มตาตึงตาประดุก
สดต้องยกแม่ป้อม
เอาเลยว่าความสดจะบดความเก่า
ดูซิว่าเทพประทานพรนั้นจะหลังพิงเชือกหรือไม่คู่นี้
หรือความเก่าจะเขย่าความสดให้หดเหี่ยวไปในวันนี้
ทั้งคู่นั้นอกหักและพลาดนักมาตั้งแต่สนามที่แล้ว
โอ้ยนี่ว่าหลังชนฝาแบบหม้อเศร้าชมหนังจีนดังสมัยนั้นเอาเข้าไป เอาเข้าไป
อย่างที่เรียนได้ทราบครับทั้งคู่เกิดความ บาดหมางกันมาตั้งแต่
เหนือ
ดูซิว่าไอ้หนูตัวน้อยๆ108 ปอนด์ครับอาจจะหนุ่มเทพประทานพรนครถม
เจอกับไอ้หนุ่มหน้ามนต์คนไม่มีเหลือเต็งที่ลูกตาเรียกว่าตาปลาดุก
เอาเลย
ไม่กลัวใครครับแพ้ยาก
ไม่มีมองใครแบบด้วยสายตาที่มีแบบด้วยความหวานชื่น
แต่เราดูด้วยกันทุกวันอาทิตย์
ใช่ ถ้าวันไหน
ออก มาแล้วจ้า มาอีกโอ้ยร่องน้ำแดงเหลือดีมีคำว่าเถอะประธานพรอยู่ร่องน้ำแดงผายบทกับเรือไม่ธรรมดาร่องน้ำเหลือเรือจังหวัดน่านในน้ำแม่ต้องผายบทเพชรต่างคนต่างไปต่างโคต่างฟ้าต่างโคต่างน้ำก็จึงได้พุทธลงตรงน้ำมาวัดพญาตากไปน้ำเจ้าพญาหน้าดำหน้าแดงจะแซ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 งได้หรือไม่ได้
แม่ป้อมบอกว่าอย่าสั่งไว้บอลนำมาเล่นบอลที่ปากยาวมันคือแม่ ป้อมบอกว่าในแหลมก็เหลือร่องน้ำแดงเพ ภาษาบอลไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมไม่ได้เปิดไปเปิดไปดูจากคนละชักจึงมากันดูใจแต่เป็นบอลไว้เป็นกระปาตูอยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้แต่ว่าโดนไปชักกันกันร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงยังตามอยู่ในน้ำเท ภาษาบอลบอกว่ายังตามอยู่เล็กน้อยถึงปานกลาง
เอาเลยพี่น้องชาวรุ่นนี้ครับคู่นี้ไม่ดูไม่ได้คนที่มีโรคหัวใจทำใจไว้ดีดูช่วยระวังแม่ป้อมแม่ป้อมเทพประทานพรเทพประทานพรกำลังตามอยู่เทพประทานพรยังตามอยู่หนุ่มเทพประทานพรดูช่วยแม่โขงแม่โขงเทพประทานพรยังตามแม่ป้อมไปเลยแม่ป้อมหยุดดีแม่ป้อมหมดวิ่งแย่งแซงดีว่าดีว่าจะดีจอดหรือไม่
ตลอดรอดฝั่งหรือไม่ไม่รู้ว่าความเก่าของเทพประทานพรจะทำอะไรความสดของแม่ป้อมได้ไหมในเมื่อแม่ป้อมเริ่มเคาะแล้วยาตีแรงแซงนี้แต่เทพประธานบอกว่าความเก่าของฉันไม่ยอมแล้วเที่ยวนี้มันจะตีแรงแซงเสมอแล้วมันจะแซงได้แต่จะได้หรือไม่ได้
รู้ที่ว่าแม่ป้อมได้สามตัวเสือความเก่าได้ไม่กับเทพประทานพรพวกตายตายเปิดมาส่วนที่ว่าจะทันแม่ป้อมได้หรือไม่ได้
แม่ป้อมหนีแม่ป้อมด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 ี โอ้
เข้า
เส้นชัยเที่ยวนี้ไม่รู้ว่าใครแตกครับระหว่างเรือเงียบกับซ้าย กรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้า
ครับร่องน้ำน้ำเงิน
ตัดสินในเรือแม่ป้อมจังหวัดน่านชนะครับเที่ยวนี้
โอ้โห กองเชียร์พี่น้องชาวจังหวัดน่าน ก็ยินดีครับคู่แรก